ดูดวง ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ทางด้านการงาน คุณจะต้องเคลียร์งานก้อนใหญ่ หรืออาจต้องนำงานเก่าๆออกมาเคลียร์ ทำให้ในช่วงเดือนนี้คุณจะยุ่งมาก หรือมีเกณฑ์ที่คุณอาจต้องโยกย้ายแผนก ต้องไปทำงานในจุดอื่นชั่วคราว ทางด้านการเงิน คุณอาจได้จ่ายหนี้สินเก่าๆออกไปในช่วงนี้ จนอาจทำให้คุณไม่เหลือเงินเก็บ หรือขาดสภาพคล่องไปในบางส่วนได้ นอกจากนี้คุณอาจได้เสียเงินไปกับเรื่องของประกัน หรือสุขภาพได้อีกด้วย ทางด้านความรัก คนโสด คุณอาจยังไม่ได้เปิดรับคนใหม่เข้ามา เนื่องจากคุณอาจคิดถึงความหลังเก่าๆอยู่ หากคุณมีคนคุยอยู่แล้วในช่วงนี้ เขาอาจมีคนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักได้ คนมีคู่ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับการพูดจา หรือการเอาปัญหาเก่าๆเข้ามาเป็นประเด็นทำให้ทะเลาะผิดใจกันได้ในที่สุด ทางด้านสุขภาพ ระวังอาการปวดหลังหรือสะโพก